เฮ้ยใครมาลงกับกู ไม่
แรงมัน
นั่นใช่เธอ
ไปไหนไป
หรือ
ช่าง
ไหน
เปล่า
ยอดเลย
หัว ไอ้ไปไหนลูก
โอ้ย
คิดลาลอยอีกแล้ว อ๋อนี่ไงกองอ๋อกองคือระฆังนี่คอระฆังเรียบร้อยอ๋อ
เฮ้ย
แตกไปดีเพื่อนมันกำลังลงมาอีกคนมาแล้วมาแล้ว
กำลังไปช่วย
ไอ้เฮียทีมสามนะเนี่ย ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ นี่ไง นี่ไงล้มแล้ว
อ้า
จัดการมัน
ช่างน่าเศร้า
วู้ฮู้
ยินดีด้วยครับ เติมมา
เยี่ยมเลย เอ้าพี่เจหาย
อ้าว หลุด
เอ้า
หลุดหลุดจ้า
เอ้าพี่เจหลุด
เรียบร้อย
ละเรียบร้อย
มันลามมาถึงนี่เลย
เฮ้ยมีคนมีคนว่ายน้ำมามีคนว่ายน้ำมา
นั่นแหละ ไว้นานมันนะ
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ นี่แตกกลางน้ำเลย
อ้าวก็ตายแล้ว
ใช่แล้วฉันมายืนตกปลานะเจอเขาพอดี อย่าลืมว่าตอนนี้เราแรงสามนะครับแต่เราเหลือสองแล้ว กำลังไปกำลังไป ยังไง
อ่า เอาเอาฟอร์วัน
หมดแม็กหมดแม็กอีกตัวอีกตัว
เพิ่มความท้าทายทีมไม่ครบ
ใช่แล้ว
แต่ลงสาม
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติไงเพราะว่าฟอร์ด
โอเคแต่
Fortnite รอบที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ทีมสามก็ต้องไปเล่นกับทีมสี่อย่างเงี้ยมันเอาโหมดสามคนออกมันเพิ่งเอากลับมา
อ๋อ
แถมพร้อมเล้งด้วย
อ๋อแสดงว่าแรงแรงน่าจะสี่ได้นะ
น่าจะอุ้ยอะไรผ่านหัวกูไป snipe bot snipe ยิงใครอ่ะโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นแม่งโคตรไกลเลยเฮ้ย bot แม่งโคตรดี bot ยิงโคตรไกล มันเห็นศัตรูก่อนเราอีกอะ
นี่
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วอ๋อตกกูตกคิดละลอย
ที่มี น้ำไหม
นี่ไงมันนั่งอยู่นี่ ฉันอยากได้ skin นายอ่ะ กูไม่ใช่ทีมมึงนะเนี่ยทำไมมึงไม่ยิงกู ฉันฆ่าคิดลาลอยไปสองคนแล้วโอ้ลูกซองทำไมมันไม่มาเก็บปืนก่อนแล้วค่อยไปยิงเราเถอะ เฮ้ยใครยิงอีกแล้ว
เออ
หลังหินหลังหินนี่ไง
ตัว
นี่ไง เออ เล่นทุกวันกูก็เก่งขึ้นอยู่เว้ยเฮ้ยนู่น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 เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
มันลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ถนนเลยต้นไผ่ต้นไผ่หลบหลังต้นไผ่ละ
ต้นไผ่เจ้าไม่มีต่อไปเอ้า
อ้าว ไอ้เหี้ยไผ่ถึกจัด
แม่ง แข็งจัด
ไปไหน เอออย่าวิ่งเออกลับมากลับมาโดนกระสุนก่อนเออ เขาเล่นอะไรของเขาเนี่ยโถ่
เฮ้ยตายแล้ว เออ
ไปเอาปืนก่อนแป๊บปลาไม่กินเหยื่อโอ้ยมาแล้วเฮ้ยตกปลาได้ปืน
ตาย ยอดยอด
<laughs> วัด ตกปลาได้ปืน
อะ
เฮ้ยเขายิงกันอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมน่ะตรงนั้นน่ะ
ไอพี่
ขอเสือกหน่อยโดดไปไหนเล่า
ยิงด้วยพี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งพี่
มีตรงนี้ด้วยอีกตัวหนึ่งกำลังยิง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเต็มเลย
กำลังหลอยกำลังหลอยสามมุมเลยตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่ง เอาล้มล้มอ่ะหนูผิดปืนไอ้เย้ย อ้าวแตกซะแล้วเฮ้ยข้างล่างเราอีก
มันมีศัตรูเข้าเข้ามา อ่า
นี่แตกหนึ่งเฮ้ยอยู่กับเคสองตัวเคหนีก่อนสามตัวแล้วเค
ก็
มันมีสามตัวแล้ว
โอ้ยชิบหายละ
มันแรงมันแรงนี่นี่โอ้
ไปดิ โอ้ยล่วง
โห ช่วยยากมากครับจังหวะนี้
ล่วง อืม
มันไม่อยู่แล้วใช่ไหมเยี่ย เอา รอ reload ยาอีก โอ้ยเสียงเสียงโอ้ไม่ นี่แน่ ไม่มีที่ชุบแล้วด้วย มีแค่ตรงนั้นแหละ เฮ้ยอยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยอย่าเห็นกูนะเห็นกูนะเห็นกูนะ
ระวังพี่ระวัง
ไป ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยมันมันนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บนเขาบนเขากำลังไปกันเต็มเลยนี่นี่นี่ตรงที่ผม
ฮะ
mark อะ มันกำลังขึ้นไปเออระวัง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 
อ๋อ จะโอ้มันเอาแล้วหนีก่อน
โอ้ยชิบหายแล้ว
ฉันจะไปเสือกเองนายเชิญไปฟาร์มเลย
ไม่เป็นไรให้เขายิงกันพี่ ผมแอบแล้วกันโดนที
โป้งไอ้เหี้ยไม่โดนโง่จริงเลยกู ช่วยกันยิงมันช่วยกันยิงมันดีมากกูไปละ
โอ้ มีกระหล่ำกับกล้วยครับ
<laughs> ยิงยิงจากในนี้ได้เยี่ยมเลย
คุณกล้วยช่วยชาติ
เออเฮ้ยทีมมันครบว่ะ มันลงมาแล้วมันลงเขากันมาแล้วแต่มันจะไปบวกตัวนู้นนั่นไงมันไปเอากันอยู่ เก็บตัวข้างบนนี้ไหมเนี่ยนี่ลอยเหรอมึงจะลอยเหรอนี่แน่
มีพี่ ในกล่องในกล่องมีแค่พกอะ อย่างน้อยก็ยังดีมีอาวุธได้บ้าง
เดี๋ยวเอาปืนให้โอ้ย ตายหาสถานที่โคตรไม่เหมาะเลย ทำเลแย่มาก
นี่มีแอร์อีก
โป้ง ไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
ครับ
โอ้แม็กหมดโอ้ เอ้ลนไปหน่อย
หายแล้ว
<laughs> คานเข้าวงกันพี่น้องสี่ทีมสุดท้ายอ่ะคานกับกูนี่มึงมาอ่ะคานไปคานไป
หายแล้ว
เคยื้อต่ออ่า ตายคู่
หายแล้ว
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ เอาแล้วขวาขวา
หายแล้วเดี๋ยวไป
เอ้ามันไม่สนเราเฉย
ตาย
อ่ามันเข้ามาแล้วมันหลอกเรา
โอ้ย
เอา
เฮ้ย
ยิงอะไรยิงอะไร
โอ้ยโอ้ยเอาหายแล้ว
เปลี่ยนเป็นโอเค
อ้าที่สอง ยังดี
อย่างน้อยเราก็ตายเป็นช่วงท้ายๆเลยได้ที่สองเฮ้ยมันเคารพด้วยขอบคุณครับอะไรก็โตโกเซมาสเอ้ยถือว่าดีอ่ะเต้นเต้นใส่แบบนี้เริ่มไม่ใช่ละ
เรียบร้อย
ต้องขออภัยตอนไลฟ์ฉันลืมปิดตัวหนังสือบนหน้าจอ ทำให้ฉากต่อไปที่จะได้ชมนั้นมีตัวหนังสือค้างอยู่บนจอ ขอให้สนุก
พร้อมจะตายกันหรือยังพวกเรา
อย่าพูดอย่างนั้นสิเขาน่าจะเข้าโอ้โหสองตี้เฮียเพียบสาม
พร้อมเสมอ
<laughs> ไม่
คงที่สุดตอนนี้ก็คงจะมีแค่มือ
โอ้
โยนระเบิดเล่นแค่โยนเองเอามีคน
โอ้โห
เอ้ยโยนโยนมาถูกแต่ไม่โดนคนเอาไม่โดนสักนัด
โอ้ย ตาย เต็มไปหมดเลยเยอะ
ใครเนี่ยเอามีตัวเสือก โอ้ยตัวขาวชุดขาว โอ้ย แม่งสามตัว
ข้างล่างเต็มไปหมดเลยพี่
ได้ไม่น่าเลย
สอง ลูกสามเย็บ
ดีมาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว มาอีกตัว
พี่กราฟอยู่ไหนพี่กราฟ
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่ฝั่งนี้ฉันกำลังหนีมาที่ปลอดภัยจะได้ชุบง่ายๆรอดอยู่โอเค
โอเค
เอ
หนี หาเลือดละจ้ะ
หนีเหรอหนีเหรอโยนถังอยู่นี่โยนถังอยู่นี่ลืมลืม
ไม่เป็นไรฮะเต็มแล้วเฮ้ยคนเข้าคนเข้า
โยนแล้วโยนแล้ว
เอ้ยนี่เอาดิเอาดิเอาดิโดนล้มโอเคนี่ขอซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยเอ้ย
มันเหนื่อยเลย
ไม่ได้ฆ่าคนขอผมฆ่ามั่ง <laughs> เฮ้ยเสียงมีเสียงแถวนี้ระวังด้วย อย่าบอกว่ามาชุบเพื่อนเหมือนกันนั่นไง มาแล้วมันมาแล้วชุดขาวกูยังไม่กดชุบมึงเอาดิมึงมาดิ เฮ้ยเข้าจริงกูยังไม่เติมเลือดด้วยเอ้ยทูเปอร์เหรอ อู้ล้มครับผม ผมล้มครับผมล้มตรงห้องน้ำครับเอ้ยมีตัวเข้าอีกระวังข้างหลัง
มันเหนื่อยนะครับทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจผมด้วย
ตรงบันไดฮะตรงบันไดหนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็โดดลงมาจากตรงนั้นอีกหนึ่งตัวทำไมมันเยอะจัง
โอเคน็อกแล้วน็อกแล้ว
ใช่พี่
แป๊บนึง
หาปืนก่อนนะนึงผมหาปืนก่อน
มันดึงได้ไหมครับ
ดึงผมก่อนเลยก็ได้
เก้าวิ แปดวิ เอ้า
เอาโอเคเดี๋ยวผมดึงเค
เดี๋ยวไปดูกับน้องก่อน
ผมจะรีบดึงเค
นั่นแหละครับได้เวลา
จะได้ครบทีมสี่
ตัวเขามันตัวนึงเขามันตัวนึง
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วอย่ามาใส่กูเด้ออย่าเด้อ เอา
กราฟเร็ว
อ้า ปิ้ว เลือดกับกอกูยังไม่มีเลย
โอ้ตาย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 
เอ
เออ
อ้าว
า จิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮีย
ไปเก็บ
ไปเก็บพี่เจกัน
ไปเก็บพี่เจกัน
เยียบ
ใช่ ปึ๊บ
ตัวนี้แหละมันยิงเจ็บปวดมาก
ปล่อยเขายิงกันเดี๋ยวเราไปชุบที่อื่น จะได้เกิดกันได้ทุกคน อยู่นี่ไม่เกิดแล้วจ้ะ
นี่เยอะ นี่
เฮ้ยทำไมใครเปิดประตูบ้านไว้ อย่ามีคนนะอย่ามีคนนะ เออ มาแล้ว กูมาแล้ววัยรุ่งกูมาแล้ววัยรุ่ง
ลูก
บงบงบง
โบกมาก
บง เล็งเป้าต่ำๆแล้วก็กระโดดให้เป้ามันสูงขึ้นอ๋อเข้าใจแล้วทำไมเขาโดดยิงนี่ไงเล็งเป้าต่ำแล้วก็โดดขึ้นโดดขึ้น
ครับข้างหลัง
โดดขึ้นนี่ไง ได้สเต็ปแต่นั่งยิงดีกว่านี่เนี่ย
มาแล้วลูกผู้ชายพันดี
โอ้โหพระเจ้า
ฮีโร่ฮีโร่
ในที่สุดก็รู้แล้วว่าทำไมคนถึงโดดยิงลูกซอง
ไป
เสียงไข่เหมือนมีเสียงอยู่แถวนี้นั่นไงกูว่าแล้ว
ไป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 
นี่ไง นี่ไงมาดิกูฝึกมาแล้วกูฝึกมาแล้วนี่
ไป
จบ
โอ้ โห
โอ้เมาส์
เยี่ยมเลย
เมาส์คีย์บอร์ดดีอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยคนกลางถนนเพียบเลย มันมันมีปืนล็อกเป้ามันมีปืนล็อก้เป้า
โอ เตรียมเลยครับ
มานี่มานี่
มีมีแมวน้ำอยู่ครับ มีน้
อ๋อบอทกลางถนนเป็นบอทแต่ว่าคนกำลังหนีไปทางน้ำแล้ว นู้นอยู่ในน้ำ นี่แน่ยิงดักก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ย ยิงยากขึ้นเว้ย
เฮ้ย
ำเอ้ย
เฮ้ยยิงยากว่ะ
นิดเดียวนิดเดียวจะแตกแล้ว
โอ้ยแม่นจังเฮ้ยมาแล้วบอทบอทมันไหลมาบอทมันสไลด์มา
โอ้ยดู
แม่งโดนบอทลุมเฮ้ยคนคนคนอยู่นี่มีทั้งบอททั้งคนไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยเลย
ขอตั้งคนในเวลาเดียวกันไป
บง บง บงบงบงลืมไปว่าปืนนี่ยิงรัวได้ไม่ใช่ทีละนัด
โป้ง
<laughs> ไอ้เหี้ยกูก็หลงไปกดทีละนัดเหมือนอีกปืนหนึ่ง นี่ไงพูดปุ๊บได้ปั๊บ ปล่อยไปเปิดธงบนเกาะ
Let's go อ่า
เยี่ยเฮ้ยยิงมีคนยิง
เดี๋ยวผมตามไป
อ๋อมีคนเปิดไปแล้ว
มีมีคนเปิดแล้วมีคนเปิดแล้ว
เฮ้ยซ้าย หลังบันไดหลังบันได ล้มโอเค
ล้มหนึ่ง
นี่เป็นอันนี้เป็นวาร์ปอะไรเนี่ย
แหม
ออกไปละ
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองเออลูกซอง
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย โอ้โห
เฮ้ย
ซอง
บินมาเห็นจังๆเลยเมื่อกี้มาดิหนูโอ้เฮ้ยมันเอาว่ะเออแลกลูกซอง เคเอามันเคเออนั่นแหละ หนีดิหนีดิเออล้มแล้ว
เฮ้ยไม่ต่อยเอ้ย เออ
เหลืออีกอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นอยู่อยู่กับพี่เจมีบอทด้วย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยเก็บไดแล้ววิ่งเก็บไดแล้ววิ่งอ๋อไดยังไม่ตายชุบก่อน
มาชุบก่อน
ชุบก่อน
น้อง
ทันทันทันสองคน เอาขานมาทำไม
ได้อยู่ไหมได้ไหม
ขานมา
อ่า
ได้
ทำไมหนู
นะ
ไหมได้ไหม
นี่
ช่วยช่วย
<laughs> กูชุบให้มึงไม่ได้ขานมาทำไม
ตัวนึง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 ตัวนี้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 
เด็กแว้นมาแล้ว ทิ้งรถมาไหนเอ่ยนี่ไงข้างหน้ากูเลยข้างหน้ากูนี่นี่ โอเคล้มแล้ว ฆ่ามันเลยใช่ไหมหากระสุนก่อนเฮ้ยมีอีกตัวเหรอ
หนึ่งตัวตัวพี่อีกตัว
อยู่ไหนวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาเขาเขา
โอ้โหบนเขาดีนะมีสไนพอดี นี่แน่ วิ่งไปไหนโลกโอ้กระสุนไปโคตรช้าเลย
เอออ๋อโอเคเห็นแล้ว
เอ้า <laughs> ไม่โดนสักนัด โอเคมีมีตัวมีตัว
มาแล้ว
ตัวนั้นน่ะ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิง
ไหนนะ
หลังหลังต้นไม้นั้นหลังต้นไม้นั้น
ผม
ออกแล้วมันออกแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ฮัลโหล
หัวแตกเก้าสิบ
เยี่ยมครับ
and the boy and the girl
ระวัง
เฮ้ยใคร
บนตึกปะเนี่ย
Hello everybody and the boy
เฮ้ยบนตึกจริงด้วยบนตึกจริงด้วย
ไหนอะ
เจ็บเจ็บ
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยไอ้กล้วย โอ้ย
กล้วยอ้าวกล้วยร่วงไอ้กล้วยเอ้ย
วุ่นวายจังเว้ย
นี่มันจะมันมีสองตี้มีสองตี้
เฮ้ยใครยิงกูอีก
วงแรงเกิน
มา เอา
เอาให้เคลียร์ตายกันพี่รอมันไปเก็บ เก็บไปชุบ
ไม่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 มียาอยู่
ไม่เป็นไรฉันมียาฟ้าฉันมียาฟ้าไปยิงมันเลย
ตายแล้ว
แต่ผมไม่มียาดิผมจะหมดแล้วนี่
ไม่เป็นไรฉันมี
ต้องไปแล้ว
แพ้ก็ตายซะ
ไปก่อน
ไป เฮ้ยจะล้มจะล้มไอ้เหี้ย ไป
เฮ้ยยายายาไม่มี
ไม่ทัน ยาไม่มี
โอ้ไม่ ยายาขึ้นไม่ทันวงแรงมาก
ไป
เฮ้ยทันอยู่รอดคุณรอดคุณรอดเดี๋ยวกลับไปเก็บโอ้โห
รอ
ไปละจ้า
เก็บผมก่อน
คุ้มกันให้พี่กราฟ
เก็บผมด้วย
ได้เลยโอ้ยเหี้ยวงแรงมาก
แรงจริงแรงจริง
เก็บกินดิเออ
กินยาไม่กินยา
เอากินดิ
ยังไม่กินพี่
รอดูพี่กลับมา
รอก่อนอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ครับไม่
เออ
โอ
ไม่พี่กราฟ
้
กลับมา
ชั่ว
ดีใจ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียทำไมไม่ขึ้น
โอเค
เอ้ยมันไม่ขึ้น <laughs> มันไม่ขึ้นให้
เอออะไรวะ
ไม่เป็นไรพี่
เอาเอา
การการเสียสละพี่สามารถทำให้อีกคนหนึ่งเกิด
ไปไปชุบไปชุบกำลังออกไป กูจะตายกูจะตายเอาไอ้ใหญ่เฮีย ไม่เออรอดกูรอด
รอดจากปาฏิหาริย์ครับ
โหกราฟ save
ปาฏิหาริย์
เฮ้ยบอ
นาย save เรา
มีใครมาอยู่
ทบอทเค
ไว้ได้
ข้างด้วยหายแล้ว
บอทมีบอทกับคนกำลังไปมีบอทกับคนกำลัง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย
ไปโอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่
โห
อื
าแบ็คโซ
ม
ปืนไม่มีปืน
กู ตาย
ปืนไม่มีพอกระสุนก็ไม่มีตอนนี้
ร้อย
มีแค่ปืนสไนจะสู้ใครเนี่ย
ไอ้ไอ้พวกนั้นอยู่นอก
เอา
ไอ้พวกนั้นอยู่
เอาชิบ
รอ
ไอ้พวกนั้นอยู่นอกวงกันเยอะเลย
หายแล้ว
วงแรงจัด
ตายแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โหเข้ามากระตี้นึงระวังระวังระวัง
ไอ้ ไอ้
เด็ก
สไลด์ครับ
เนี่ยคนคนทางนู้น
โหนไปพี่โหนใจโหนไป
โหนใหญ่เล่นมากเลย เออ เออ เออล้มหนึ่ง วู้ปืนฉัน
ต้องรีบเคลียร์จะ
รอได้
เหลือกระบอกเดียวแล้วอีกปืนหนึ่งไม่มีกระสุน
ต้องรีบเคลียร์จะไปต้องเอาศพ
อย่าซ้ำศพอย่าซ้ำอย่าซ้ำศพอย่าซ้ำศพ
ใช่ต้องเอาเอ้ยคนคนคน
เออ
มาดิมาดิมาดิ
เรียบร้อย
นั่นไง
โอ้โหไอ้เฮ้ย
เนี่ยซ้ำซ้ำซ้ำศพ
เออเออโอ้โห
ไหน คุ้มกันคุ้มกันทางบนจากระยะไกลเร็ว
ไม่เป็นไรสองทีมสุดท้ายแล้ว โอ้โหปืนเอ็กโซซะด้วย
ตามนั้นไหน
ฟันมันเออ
เออสวย
บอกแล้วพระเจ้า
โอ้โหได้เครื่องเคลื่อนย้ายโชคดีมาก
พระเจ้ามา
โชคดีมากเฮ้ยตานี้เราทำกันได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้ว
วงมาสองหนึ่ง
วงวงมา
เอว
เก็บเครื่องเคลื่อนย้ายแล้ว
ไป
วิ่ง
รีบไปซะ
วิ่ง
กินยาได้ไหน่
วิ ง
โอ้ไม่ทัน
ไม่มียา
ยาไม่มี ฟันอย่างเดียวละจังหวะนี้ ไม่พี่เจไม่ทัน
ยาในอะ
ไม่เป็นไรหนึ่งคนสุดท้ายกับอีกสองคนนะหนึ่งปะทะสองรอดหรือไม่
ไม่ทันไม่ทัน ลุยเลยลุยเลย
หายาแล้วบวกคนเดียวเลยลุยเลยมาลุ้นนะโอ้โหเกมนี้ตื่นเต้นจริงชุบแล้วชุบอีก
เฮ้ยจู่จู่จู่ๆไม่ใช่แบบที่หนึ่ง
เรามา ไกลมาก
ไกลมาก
ของวงนะ
เฮ้ยมันมันมันเหลือคนเดียวแล้วไหนมันเหลือคนเดียวมันไล่เราแล้วมันไล่เราแล้ว
ว่าไอ้พวกนั้นวง นั่นไงนั่น
นั่นแหละนั่นแหละเอ้ยเอ้ยโอ้
ไง เฮ้ยไหน อุ้ยที่หนึ่งโอ้โห
เย็นเค
Everybody
โอ้โห
ลูกซองเป่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรไฮไลท์อ่ะไอ้เหี้ยเหนื่อยมาก
นัดเดียว รู้เรื่อง
โอ้
Everybody
เฮ้ยโคตรไฮไลท์นี่เต้นโชว์ ไอ้เหี้ยไฮไลท์จัด
โอ้โห
ตายแล้วตายอีกตายเนี่ยโอ้โห อึ้งเลยอ่ะ ทำได้ไง
สุด สุดจัด
ชนะด้วย
สุดยอด
แล้ว
สเต็ป Valorant นะฮะ <laughs> นั่งดัก
Victory
<laughs>